สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะพบกับเรยาเช่นเคยเนาะ เรยาจะมาทำ random ให้พี่ๆดีกว่าเนาะวันนี้เนาะ เรยาจะมาทำ random ให้พี่ๆเนาะ เราจะมาถามว่าเขาคิดเขาคนนั้นคิดถึงคุณไหมเนาะวันนี้เนาะ อ่ะ เข้ามา รับชมแล้วก็อ่านไพ่ไปพร้อมกับเรยาก็ได้เนาะ ถ้าเรยาอ่านผิดหรือว่ายังไม่เก่งก็ แนะนำเรยามาได้เออเนาะ คอมเมนต์มาได้ว่าเอออย่างนี้อย่างนั้นนะอะไรประมาณนั้นนะเนาะ เรามาเป็นเพื่อนกันมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ผิดผิดถูกถูกก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเนาะ ไปเปิดไพ่เลยเนาะเปิดไพ่นำกันแล้วก็ อ่านไปพร้อมกันเลยเนาะอืม ว่าเขาคนนั้น คิดถึงคุณไหม เรียจะเปิด ห้าใบเนาะห้าใบก่อนเนาะ อ่ามีใบแรกขึ้นมาก็คือ อัศวินถือไม้เนาะ แล้วก็จัสติก เก้าไม้เท้าเดอะมูน หกดาบอืม เขาคิดถึงคุณไหม อ่า ระยะมองว่า ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเนาะ อืม ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึง คิดถึงจนแบบ บางทีก็หมกมุ่นได้เนาะเพราะมันเป็นไพ่เดอะมูนนะ เนาะ ถ้าถามถึง คนที่คุณรักนะ ว่าเขาคิดถึงคุณไหม คิดถึงมากแล้วก็เอาออกจากหัวไม่ได้ <laughs> เพราะมันเป็นไพ่เดอะมูนนะขึ้นมาเนาะ แล้วก็ มันเป็นไม้เท้าไม้เท้าก็คือ มันมีพลังงานแบบ เขาเรียกอะไรนะ มันมี passion ต่อกันอยู่ในนั้นเนาะ ใช่ <laughs> เรียกคิดอยู่ตั้งนาน มี passion ต่อกันอยู่ในนั้น แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่กล้าหาญตรงๆเนาะ แล้วก็รักความถูกต้องประมาณนั้นนะ ชอบความถูกถูกต้อง รักความยุติธรรมอะไรแบบนี้เนาะ จัตติก็คือราศีตุลเนาะ อืม แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ทำงานเก่ง ทำงานหนักเนาะ อ่า บางพลังงานอาจจะไปมุ่งกับงานกับการแบบ เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกที่คิดถึง เออ ถ้าเขาอยู่นิ่งๆ เขาจะมีมีความแบบหมกมุ่นและคิดถึง แล้วคือเอาออกจากหัวไม่ได้ แล้วทีนี้เขาก็เลยโอเค ถ้าอย่างนั้นก็คือ <laughs> ไปอยู่ที่งานที่การดีกว่า ก็คือเขาก็เลยไปโฟกัสที่งาน ไปหมกมุ่นอยู่กับงานกับการ คือบางบางพลังงานคือคือบ้างานไปเลย <laughs> ประมาณนั้นน่ะเนาะ และทีนี้ความอ่าคุณและเขาอาจจะมีระยะทาง เพราะมันเป็นหกดาบเนาะ เออ อาจจะมีระยะทาง มีระยะห่างกัน อืม มีระยะทางเป็นอุปสรรคเนาะ เขาก็เลยคิดถึง แต่มันถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะ เนี่ย ไพ่อัศวินไม้นะ อาจจะหนุ่มหล่อๆคนนี้นะเด็ก หรือว่าสาวสวยๆคนนี้เนาะ อ่า บางพลังงานก็แบบมีอายุแล้วเนี่ยเด็ก ทำงานราชการได้อะไรเนี่ยเนาะ อืม หรือว่าเป็นผู้อาวุโสแล้ว มีอายุเยอะแล้วประมาณนั้นนะเนาะ ถ้าถามถึงเพื่อนหรือว่าครอบครัวก็ถามว่าพ่อแม่หรือว่าอะไรนะ ญาติญาติก็เขาก็คิดถึงนะเนาะ อืม เขาคิดถึงบางทีก็อยากคุยด้วยอยากอะไรด้วยด้วยนะเนาะ ถามถ้าถามถึงเคสคนรักเรามาถามความรักก็คือแบบแน่นอนเขาคิดถึงคุณแล้วก็หมกมุ่นด้วยบางพลังงานเนาะ อืม มาไปต่อไปมาดูสิ ไพ่ใต้สำรับ สามไม้เท้าเนาะ คุณและเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะ สามไม้เท้า ก็คือความห่างไกลเนาะ เออ แล้วก็ หน้าไพ่วันนี้ก็คือแบบ น่าจะเป็นเพื่อนเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆนะมันขึ้นมาเนี่ย หกไม้เท้า อันหกถ้วย เนาะ Six of Cup แบบเนี้ย อาจจะเป็นบางพลังงานนะ เป็นคนไกลห่างไกลก็คือแบบ อาจจะไม่ได้พูดได้คุยกันแล้วบางพลังงาน เนาะ เพราะมีระยะทาง เป็นอุปสรรค แต่บางพลังงานก็คือ อาจจะจบกันไปแล้ว เพราะมันมันมีการส่อง การหันหลัง การ move on ก็คือ ไพ่ดาบ ขึ้นใบสุดท้ายมันชัดเจนก็คือแบบ เออมันจบไปแล้วประมาณเนี้ยเนาะ มันได้ห่างไกลกันไปแล้ว ประมาณนั้นนะ อ่า บางพลังงานอาจจะ ไม่ได้คบกัน มันเป็นอดีตไปแล้วก็คือ Justice มันขยายมาเป็นสี่ถ้วย สี่ถ้วยก็คือความ ถ้าหมายถึงความรัก พลังงานความรักก็คือความรักที่ เบื่อหน่าย เซ็งกระตายแบบไม่สมหวัง ไม่ได้ดังใจอะไรเนี้ย ผิดหวัง เออ เนาะ หรือว่าบางพลังงานก็เพิ่งผิดหวังมาหมาดๆอะไรเนี้ยเนาะ อืม เนี่ย เมื่อก่อนคุณและเขาอาจจะไปเจอกันในที่ทำงาน อืม คนใดคนหนึ่ง เดินทางไปทำงานเนี่ย อัศวินถือไม้เนี่ย แล้วก็ อาจจะไปเจอนี่ คนที่นี่สองไม้เท้านี่ อืม มันมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องกันเยอะแยะมากมายเนาะ และทีนี้ อ่า เก้าไม้เท้า มัน ขยายออกมามันเป็นหกถ้วย ก็คือความรักที่ ความรักคนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า แต่ปัจจุบันนี้มีกำแพงต่อกันแล้วเนี่ย เก้าไม้ก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรืออาจแบบจะทั้งสองฝ่ายเลยเนาะ ตั้งกำแพงขึ้นมา อืม แต่ ก็ยังคิดถึงกันนะเนี่ย The Moon ขยายมาเป็นสามเหรียญ สามเหรียญก็คือ ยังคิดถึง อดีตเก่าๆ หรือว่า คุณและเขาอาจจะเคย ทำงานด้วยกัน ทำธุรกิจด้วยกันแบบ มันมี การคุยกันแบบ เนาะ เนี่ย การปรึกษาหารืออันเนี้ย เขาอาจจะ คุณและเขาอาจจะได้ ช่วยเหลือกันมาเนาะในอดีต เออ ไม่รู้ว่าอดีตนานแค่ไหน หรือว่า อดีตชาติ อดีตในชาตินี้เนาะ เราก็ไม่รู้ อันนี้มันเป็นพลังงานรวม ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ รับชมรับฟังเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นเนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ อันนี้มันเป็นพลังงานรวม มันเป็นแค่พลังงาน เออ เรียเป็นผู้อ่านไพ่และเรียก็อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ ถือว่าเข้ามา ฟัง เข้ามา ชมเพื่อความสนุก และความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ อย่าเอา ไปตัดสินใจ อะไรทั้งนั้นเลย ก็คือเข้ามาฟัง เข้ามาเป็นเพื่อนเรยาก็พอเนาะ เรามาเข้า หัวข้อแล้วเลย เนี่ย มายังคิดถึงกัน คิดถึงช่วงเวลาดีๆ ที่สองคนหรือว่า ได้ร่วมงานกัน ได้แบบทำกิจกรรมอะไรด้วยกันเนาะ ก็ยังคิดถึงยังหมกมุ่นยังแบบ คิดถึงความทรงจำเก่าๆ บางพลังงานก็คิดไปแล้วก็อ๋อเจ็บปวดใจอะไร บางพลังงานก็คิดไปอ๋อมีความสุขจังเลยอะไรเนี่ยเนาะ ปัจจุบันนี้ก็คือหกดาบ ขยายมาเป็นหนึ่งดาบก็คือมันได้ move on ไปแล้ว มันได้ตัดสินไปแล้ว มันได้แบบ ถึงแม้ว่า คุณและเขาจะไม่ได้เคลียร์กันจบกันไปแบบอยู่ดีก็จบกันไปแบบงงๆ อยู่ดีๆก็แบบไม่รู้เลยว่าจบตอนไหนอะไรตอนไหน แต่ก็คือความรู้สึกทั้งคุณและเขาก็คือแบบขึ้นมาเลยก็เออมันได้ move on ไปแล้วนะ เนี่ย หกดาบขยายมาเป็นขยายเป็นหนึ่งดาบเนาะ คือแบบ จบแล้วแหละคงประมาณนั้นนะเนาะ แล้วไพ่อันนี้ก็ออกมาตอกย้ำเนี่ยไพ่ใต้สำรับก็คือแบบสามไม้เท้า อืม มันได้ห่างไกลกันไปแล้ว มันได้เนาะ ถามว่าคิดถึงไหม ก็ยังคิดถึง เออ แต่มันทำไงได้ มันก็ต้องยอมรับความจริงแบบเนาะ ต่างคนต่างยอมรับแล้วก็ ออกไปใช้ชีวิต ที่มีความสุขเนาะ โอเค ก็ประมาณนั้นเนาะ งั้นเรา มาดูอีกซิว่าเขาอยากฝาก ไม่เอาดีกว่าเนาะ อืม เราไปถาม เราแอบไปถามความรู้สึกเขา พลังงานของเขาว่าที่ผ่านมานะเขารักคุณไหม อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ อ่ะ เออ อย่าเขิน เออ เนาะ เราไปแอบถามความรู้สึกเขาซิว่า ที่ผ่านมาที่ที่คบกันนะไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะเขามีความรู้สึกว่าเขาชอบคุณไหมเขารักคุณไหมอะไรประมาณนั้นเนาะ ให้พี่ไพ่แบบว่าเป็นผู้สื่อสารเนาะ พี่ไพ่คะบอกพี่ๆเพื่อนๆเขาด้วยนะ แล้วก็บอก น้องๆเขาด้วยเนาะ ว่า คนที่เขา อ่า คบเขาคุยเนาะหรือว่าที่เลิกยาลาหย่าร้างกันอะ ยังไงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาเนาะ เขารักคุณไหมเขาชอบคุณไหมอะไร ถามว่าเขาชอบไหม มันเป็น เพจ เพจเหรียญนะเนาะ พูดแบบนี้ดีกว่าเขารู้สึกดีๆยังไม่ถึงขั้นขั้นแบบว่า ชอบมากชอบคนนี้รักคนนี้อะไรประมาณนั้นนะก็คือเขารู้สึกดี เนาะ อ่ะใบต่อไป สิบถ้วย อ่ะอะไรยังไงเนี่ยเออ รู้สึกดี แต่ก็เป็นสิบถ้วย อ่ะเปิดไปก่อนเนาะ เจ็ดถ้วย ความรู้สึกมา The World Page of Cups อืมมันเปิดให้สิบใบกันเนาะ และใต้สำรับ The Lover อ้าว คนคนนี้แบบพูดอย่างใจอย่างเด้อคนคนนี้เด้อเนี่ยอืมขึ้นมาใบแรกก็คือ รู้สึกแบบ รู้สึกแค่แค่รู้สึกดีเออเนาะ ว่า คนคนนี้รู้สึกดีจังก็คือได้เจอกันตอนแรกๆอะเนาะอันนี้เรามาส่องความรู้สึกของเขาที่ผ่านมาที่เขาคบกับคุณเนาะ เจอตอนแรกก็คือ อุ้ยขอกดกิ่งให้ให้อันนี้เรามาเป็น The Lover เนาะ กดกิ่งข้างหลัง เออเนาะ ตอนแรกๆที่เจอกันก็คือความรู้สึกเขาแบบ เขาเห็นคุณแล้วเขา เขาก็รู้สึกดีนะรู้สึกดีกับคนคนนี้แบบเออเด็กคนนี้หรือว่าพี่อ่าพี่คนนี้น้องคนนี้อะไรนี้ประมาณนั้นเนาะให้สับอับสับเปลี่ยนพลังงานเอาเนาะ เขารู้สึกดี อืม แต่บางพลังงานก็ รู้สึกดีแบบ อยากเป็นครอบครัวแบบ เนาะมีความรู้สึกให้ก็คือแบบ แต่ก็คิดว่า มันเป็นไปได้หรออะไรประมาณนี้เนาะแต่ก็กลัวๆแต่แต่ ที่จริงแล้วเขารู้สึกดีเนาะไพ่ถ้วยมันก็ขึ้นหลายใบอยู่อืม เออแต่ว่า อีกพลังงานหนึ่ง ก็คือ สิบถ้วยสิบเหรียญแล้วก็ Emperor The Lover The Magician อะไรเนี้ย อ่า Seven of Cup แล้วก็ King of Cup The World The Magician บางพลังงานน่ะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่โสด เนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยว อ่ะเรามาดูกันต่อเนาะขอโทษนะคะขออภัยเดี๋ยวจะ ขอดูไพ่สิบ สิบถ้วย สิบเหรียญเนาะ สิบถ้วยหน่อยสิมันคืออะไร สัก Judgment หนึ่งเหรียญ แปดถ้วย อ๋อ สิบถ้วยมันขึ้นมา Judgment หนึ่งเหรียญ แปดถ้วย Judgment ก็คือไพ่ มันเป็นโชคชะตาเนาะอืม ฟ้าลิขิตให้คุณและเขาได้มาเจอกัน แปดถ้วย บางพลังงานนะเลยอยากรู้รู้สึกว่า เขาอาจจะ คุณอาจจะไปเจอคนที่ เขาแต่งงานแล้วเขามีครอบครัวแล้วเนาะ แล้วก็เขาก็มีความมั่นคง อืมกับอีกอีกฝ่ายหนึ่งแล้วอืมมันก็เลยขึ้นแปดถ้วยนะเนาะ ก็เลยแบบเขาก็เลย ไปต่อกับคุณไม่ได้คุณก็ก็ต้องไป ก็แน่นอนคุณก็ไปต่อกับเขาไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะเนาะ เออ อาจจะเป็นรักแบบเราสองสามคนเนาะ ไม่หน่อยไม่ซีเรียสเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเรามาอยากรู้ไงว่าที่ผ่านมาที่เขา เออที่เขาได้ได้คบได้คุยกับคุณก็คือแบบ ความรู้สึกเขาจริงๆเขา คิดยังไงกับคุณคือเขารู้สึกดีนะเออ แล้วก็ถามว่าชอบไหมชอบ The Lover น่ะ เนาะ อืม The Lover แล้วก็เจ็ดถ้วย King of Cup เนี่ย อืม สิบถ้วยสิบเหรียญแน่นอน ชัวร์แบบเขามีครอบครัวแล้วเขา เขามีพันธะเนาะ ก็คือ เขารู้สึกดีกับคุณ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณก็คือเนี่ย อืม รู้สึกดี เนี่ย ข้างในลึกๆเขาก็รู้สึกแบบ เนาะ บริสุทธิ์ก็คือความรู้สึกเขาคือรัก รู้สึกรัก รู้สึกแบบ เอ็นดูก็ได้ เอ็นดูคุณแบบ เหมือนเป็นน้องอะไรเนี่ย เออ คุณ คุณเป็นคนน่ารักไง เออ อาจจะเอ็นดูเนาะ อืม เด็กคนนี้อะไรเนี่ย น่ารักจังอะไรเนี่ย ประมาณนั้นนะเนาะ อืม เนี่ยเพราะมันเป็น The World แล้วก็ The Magician ด้วย ขึ้นมาเขามีความมั่นคงแล้ว เนาะ แล้วก็ The Emperor เนี่ย โอเคก็ประมาณนั้นนะความรู้สึกของเขาเนาะ เขารู้สึกดี เออ รู้สึก ชอบ รู้สึกรักแหละ รักด้วยจิตใจที่ จิตใจจิตวิญญาณของเขา เขาเข้ามาหาคุณก็คือเขาไม่ได้มา มาหวังอะไรนะ เพราะว่า ความมั่นคงเขาแบบมีแล้วเนาะ อืม อาจจะมีความมั่นคงมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่เขาก็คือรู้สึกดี รู้สึกชอบ รู้สึกรัก แบบรู้สึกเอ็นดู เห็นแล้วจะถูกชะตาอะไรเนี้ย เนาะ เอามาดู สรุป สรุป <laughs> มาดูอะไรนะ เขาอยากฝากอะไรถึงคุณเนาะ เออ เขาอยากฝากข้อความฝากอะไรหาคุณไหมเนาะ มาดูสิ อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง อืม เก้าถ้วย เออ ปัจจุบันนี้เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะ เออ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้พูดได้คุยกันนานแล้ว หรือว่าไม่ได้ติดต่อ สื่อสารกันนานแล้ว คือ อ่ะ คนคนนี้นะ คิงไมล์เนี่ย ขยายมาเป็นแปดไม้เท้า เนาะ เขาอยากพูดอยาก คุยหรือว่าอยากส่งข้อความอยากแบบติดต่อสื่อสารเนาะ กับคุณ และทีนี้เขาส่องเขามองอืมส่องไม้เท้าก็คือเขาเขาก็ส่องมอง คุณอยู่เนาะ อืม ส่องมองแล้วก็แอบประเมินสถานการณ์แล้วก็ เนี่ยเขาก็ยัง รู้สึกดีๆรู้สึกรัก อืมแต่คนคนนี้เขา Strength แล้วก็ขยายมาเป็น The Emperor นะ เนาะ เขาจะไม่ ทำอะไรแบบ เล่นๆนะอืมถ้าเขาจะส่องหรือเขาจะแบบอะไรนะเขาจะไม่ให้คุณรู้ เนาะ เขาอาจจะนิ่งๆเออ เขาอาจจะทำแบบเงียบๆไม่ให้คุณรู้เลยนะ เนี่ย คุณก็ส่องเขาเขาก็ส่องคุณนะเนี่ย เนาะเด็กไม้เด็กเหรียญอันเนี้ยเออเขาก็ยังมองว่าคุณเป็นคนน่ารักเหมือนเดิมอืม ก็ส่องแอบมองเนาะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นโสดเนี่ยเก้าถ้วยนะหรือพลังงานของเขาก็คือแบบ เขาก็ยังเหมือนเดิมนะ บางพลังงานก็แบบ เขาก็ยังมีครอบครัวอยู่กับครอบครัวอืม เนาะ แต่เขาก็ ทำตัวลันล่าทำตัวแบบเก้าถ้วยอิสระอืมแล้วก็มี The Lover เนาะ โอเคก็ประมาณนั้นเนาะ อันนี้เรียถามถึงอะไรนะ เขาอยากส่งข้อความถึงคุณไหมอะไรประมาณนั้นเนาะ เขาอยาก บางพลังงานก็อยากส่งข้อความอยากแบบอยาก อยากติดต่อสื่อสารอยากคุยอะไรประมาณนั้นแต่เขาก็ยังแบบ ส่องดูสถานการณ์เออ บางพลังงานนะคุณอาจจะนิ่ง แล้วแล้วทีเนี้ยนิ่งมากเลยเขาก็เลยไม่กล้าเขาก็ประเมินก่อนเนาะว่าเออจะเข้ามาอะไรยังไงประมาณนั้นนะเนาะ นี่เขาก็ยังส่องยังแบบ ยังมี passion ยังแบบ อะไรกับคุณอยู่เขาก็มองว่าคุณยังเป็นคนน่ารักอยู่เด็กเรียนอะไรเนี่ยเนาะ เออเขาก็อยู่กับครอบครัวของเขาแหละ แล้วก็ คุณหรือเขาอาจจะโสดในเก้าถ้วยเนี่ยเออ หรือว่าเขามีครอบครัวแล้วเขาก็ทำตัวแบบโสดๆเหมือนเดิมอะไรเนี่ยเนาะ โอเคก็ประมาณนั้นเนาะ มันเยอะแล้วสี่ยี่สิบสี่นาทีแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้เพียงเท่านี้เนาะไม่น้อยไม่ซีเรียสกันเนาะถ้าสิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจก็ กิ้งกดทิ้งเนาะผ่านไปเนาะ ไม่ต้องนำเอาไปคิดมากหรือว่า นำเอาพลังงานลบๆเข้าไปเนาะ นั้นเรามาเคลียร์พลังงานปึ้งไปก่อนเนาะ ก่อนจากกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ เลยาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายเคลียร์พลังงานก่อน เออเนาะเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย